มึงเราไปถอยเครื่องมาทำโมจิกันปะแค่หุงข้าวญี่ปุ่นแล้วใส่ลงไปก็กลายเป็นโมจิเลย แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นทุกคน หลังจากหาในไทยมาหลายที่ แล้วก็ไปค้นพบเครื่องนี้เลย เห็นรูปร่างเหมือนเครื่องทำขนมปังก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะมันเป็นเครื่องทำขนมปังจริงๆ เอ้า ตอนแรกเราอยากได้เครื่องทำโมจิมาก ถ้าสั่งจากญี่ปุ่นรวมค่าส่งแล้วก็สี่ห้าแบงค์เท่าแน่ เลยลองถอยเครื่องอันนี้มาทำดูก่อน หลังจากปั่นไปหนึ่งชั่วโมงก็รู้เลยว่าเราใช้มือกวนเองยังละเอียดกว่าเลย แต่อย่าเพิ่งพูดอะไร
One eternity later.
ใครบอกชีวิตต้องพยายาม มาดูโมจิทำครั้งแรกสำเร็จของเราก่อน มันปั่นเครื่องนี้ได้จริงอ่ะทุกคน texture ที่ได้ก็ไม่ต่างจากหมากฝรั่งเลย ติดมืออิบอายเลยครับเชฟ แต่พูดก็พูดไป พอแช่ตู้เย็นแล้วออกมาดูดีมาก แต่จะกินแค่โมจิปกติมันก็ธรรมดาไป เขาเอาโมจิมาทำเป็นข้าวเกรียบว่าวกันทั้งนั้นแหละ
สุกแล้วยัง
เดี๋ยวก็สุกพอดี
หมายถึงโมจิสุกหรือมือสุก
มือดิ
ดีนะที่เรามีหัตตะวัน ตะวันร้อนอิบอายเลยครับเชฟ ที่คิดไว้มันไม่ใช่แบบนี้อะมันน่าจะลอกออกมาเป็นแผ่นแป้งได้เลย บี หนึ่ง หรือ บี สอง เปลี่ยนแผนด่วน ดึงขึ้นมาเองก็ได้ บอกแล้วว่าเชฟตัวจริงไม่เอาแต่ใจ ใครไปทำตามไม่ต้องกลัวมือร้อนเลยนะ
โอ้ยร้อน